หาเงินแบบ Affiliate ยังไงให้ได้รายได้แบบเสือนอนกิน หรือว่า Passive Income วันนี้ผมจะมาบอกวิธีให้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ อ่าโอเคนะฮะสำหรับ Affiliate เนี่ยนะครับ ถ้าใครยังงงๆกับคำนี้นะ ก็คือมันจะใช้คำว่านายหน้าก็ได้นะครับ นายหน้าแบบออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเรียกแบบว่าเป็นการตลาดแบบพันธมิตรก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการเอาลิงก์สินค้าของเจ้าของสินค้าไปแชร์นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของ TikTok ก็คือการนำสินค้าของเจ้าของสินค้าไปปักตะกร้าที่วิดีโอของคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งผมได้บอกเทคนิคนะครับ แล้วก็วิธีทำหลายๆอย่างเกี่ยวกับ Affiliate เนี่ยนะครับ ซึ่งน่าจะสิบกว่าตอนแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะดูครบทุกตอนนะ เพราะว่าผมผมสอน Lazada Shopee TikTok ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ลองกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่มันจะเป็นรวมทุกตอนไว้อะที่เป็นคลิป YouTube นะครับ ทีนี้ฮะ keyword นะครับ หรือว่าหรือว่าสิ่งที่เราต้องการในวันนี้นะฮะ มันจะมีสองอย่างใช่ไหมฮะ จะมีสำคัญเนี่ยก็คือผมผมเขียนย่อยว่าว่าเขียนย่อว่า แอป นะฮะ ก็คือการหารายได้แบบ แบบ พันธมิตรนะนะ หรือว่าเป็นนายหน้าเนี่ยนะฮะ โดยไม่ต้องลงทุนนะ สองก็คือ มันจะมีคำว่า passive income นะครับ ก็คือการ มีรายได้ โดยไม่ไม่โดยไม่ทำงานนั่นแหละ นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆเสือนอนกินอ่ะ นะครับ อ่าทีนี้ Affiliate เนี่ยปกติแล้วการทำแบบนี้นะครับ ชื่อแบบนี้มันจะเน้นไปที่ออนไลน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือการหารายได้แบบพันธมิตรนะครับ โดยแบบออนไลน์และไม่ต้องทำงาน สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลย เพราะว่าคุณทำออนไลน์ถูกไหมฮะ คุณจะต้อง เข้าใจ ระบบนะครับ หรือ เอ ไอ ก็ได้แหละนะครับ ของแพลตฟอร์มฮะ อ้าวมาภาษาหลายอย่างเลยฮะ แพลตฟอร์มก็พอรู้จักไหมฮะ ก็แพลตฟอร์มก็คือแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับ Facebook Instagram TikTok YouTube อะไรพวกนี้คุณต้องรู้ก่อนว่าระบบของแต่ละแพลตฟอร์มเป็นยังไงนะครับ เขาจะเอ่อเขาเรียกว่าระบบเนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับการแนะนำนั่นแหละนะครับ เกี่ยวกับการแนะนำคลิปนะครับ หรือคอนเทนต์ของคุณอ่ะ ให้คนอื่นดูอ่ะ ให้คนอื่นคนดูเนี่ยนะครับ เขามีวิธีแนะนำอย่างไร คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นยังไง มันจะกลายเป็นว่าคุณทำไปนะครับคุณทำคลิปคุณทำคอนเทนต์ไปแล้วคุณแปะสินค้าไปแปะลิงก์ไปปักตะกร้าไปเนี่ย สุดท้ายคนไม่เห็นนะมันต้องคนเห็นก่อนเห็นคอนเทนต์ก่อนเขาจึงจะมีโอกาสกดลิงก์ไปซื้อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่เข้าใจในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคุณทำไปมันก็ไม่มีคนซื้อเลยไงตั้งแต่แรกนะซึ่งผมก็รู้เลยว่ามีคนจำนวนมากนะครับทำคลิปทำอะไรไปเนี่ยคนดูเท่ากับศูนย์นะโดยเฉพาะ TikTok TikTok <laughs> เนี่ยคนดูเท่ากับศูนย์นี่เยอะมากคลิปนะฮะหรืออาจจะ มีขึ้นมาแบบเป็นแค่หลักไม่กี่สิบนะครับหรืออาจจะมีแค่ร้อยสองร้อยแต่คนไม่ซื้อ แน่นอนฮะปกติคนดูคลิปปุ๊บซื้อเลยเนี่ยมันมันมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะเหมือนเราอะนะผมเองหรือคุณน่ะคุณเห็นคลิปหรือเห็นคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งคุณตัดสินใจซื้อเลยไหมอะนะมันก็ไม่ใช่คุณอาจจะเอ้ยอันนี้เออชอบอ่านเฉยๆชอบดูเฉยๆแต่ไม่ไม่ซื้อเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเป็นไปได้นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่แต่ละสินค้ามันก็ไม่เหมือนกันนะเออเช่นบางบางสินค้าอาจจะแบบว่าต้องคนดูสักประมาณสักร้อยคนนะนะฮะเห็นสักร้อยคนอาจจะซื้อหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะครับหรือบางสินค้าอาจจะเห็นห้าสิบคนคนซื้อหนึ่งคนก็ได้หรือบางสินค้าหนักหน่อยอาจจะต้องเป็นพันหรือหลายพันคนคนจะซื้อหนึ่งคนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่นะคุณคุณต้องไปสังเกตของคุณเองนะครับแนะนำคลิปนะฮะเขาเขามีระบบยังไงให้คนดูนะครับ ระบบของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็ไม่ได้ตามใจตัวเองนะว่าเออฉันอยากจะให้คนไหนดูหรือว่ายังไงนะฮะเขาวิเคราะห์จากอะไรฮะ เขาก็วิเคราะห์จากคน ที่เล่น แพลตฟอร์มของเขาเองนั่นแหละ เป็นหลักนะเป็นหลักนะเป็นหลักๆเลยเพราะอะไรฮะก็เขาทำมาเพื่อให้คนใช้แพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูพฤติกรรมคนที่เล่นแพลตฟอร์มเช่น TikTok เอ้ยคุณดูคลิปแบบไหนนะคุณดูคลิปกี่นาทีนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็คือคลิปแบบไหนที่คนไม่ดูนะครับเขาก็จะ ทำระบบหรือว่า เอ ไอ มันก็จะคำนวณไว้ว่าคลิปแบบนี้คนไม่ดูเพราะฉะนั้นคลิปแบบเนี้ยมันมาอีกไม่ว่าจะเป็นคุณทำเองนะครับหรือเป็นคนอื่นทำเขาก็พยายามจะไม่แนะนำคือไม่นำส่งคลิปเนี้ยไปให้คนอื่นดูนั่นเองเหมือน YouTube ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจแต่คุณไม่รู้หรอก เอ ไอ มันจัดการยังไงคุณก็ไป วิเคราะห์ตรงเนี้ย คนที่เล่นแพลตฟอร์มและแต่ละแพลตฟอร์มไม่เหมือนกันนะ Facebook ก็อีกอย่าง TikTok ก็อีกอย่าง YouTube ก็อีกอย่างนะครับ Twitter นะหรือว่าชื่อใหม่ชื่อ X เนี่ยนะฮะก็อีกอย่างอะไรประมาณนี้นะคุณต้องไปดูนะครับแต่สิ่งที่มันคล้ายๆกันทุกแพลตฟอร์มก็คือ การทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจตั้งแต่แรกนะตั้งแต่แบบช่วง สามวิห้าวิสิบวิแรกอ่ะคุณจะต้องทำอะไรก็แล้วแต่ให้คนดูต่อได้นะครับเช่นสมมติว่า YouTube อ่ะคุณ YouTube เนี่ยนะอันนี้เป็นคลิป YouTube นะฮะ ผมอย่างตัวผมเองเนี่ยผมพยายามจะบอกนะเพราะผมเป็นเป็นแบบสายให้ความรู้ใช่ไหมเออหรือหรือสอนอะไรพวกเนี้ยผมพยายามจะต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดในวันเนี้ยผมจะพูดเรื่องอะไรไงผมเลยจั่วหัวมาก่อนว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับคุณก็จะฟังละอ๋อฟังประมาณสามวิห้าวิบางทีสิบวิเอ๊ะหัวข้อนี้น่าสนใจป่ะนะครับถ้าน่าสนใจก็ดูต่อ ถูกไหมฮะอ่าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมไม่จั่วหัวเลย นะครับไม่จั่วหัวไม่พูดเลยสักอย่างอยู่ดีผมก็พูดลอยๆขึ้นมาเลย บางที คนจับความไม่จับใจความไม่ได้ว่าผมจะพูดคลิปอะไรนะเขาเขาดูสามวิห้าวินะครับที่จริงไม่ต้องเขาหรอกนะก็คุณเองหรือว่าผมเองเนี่ยผมดูคลิปคนอื่นมันก็อย่างนี้เหมือนกันอ่ะไม่ไม่ไม่รู้อะไรกันแน่ก็ผมก็ไปเลยไง นะครับผมก็ไม่ดูแล้วนะครับอันนี้คือสายความรู้ไงแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายความรู้ล่ะนะครับอาจจะเป็นสายแบบ ตลกสายกินสายเที่ยวอย่างเงี้ยก็ควรจะเอาไฮไลท์ออกมาก่อนถูกไหมไฮไลท์ของคลิปนั้นอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีอะไรไฮไลท์ออกมานะคุณก็จะเห็นว่าหลายๆช่องเขาจะพยายามเอาไฮไลท์ออกมาก่อนนะไฮไลท์นะของวันเนี้ยจะมีอะไรบ้างเขาก็ออกมาก่อนนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นสูตรทั้งหมดมันมันต้องเกิดเกิดจากการลองด้วยนะครับบางคนอาจจะไม่เอาไฮไลท์ขึ้นมานะครับแต่แบบว่าคนติดหน้าติดตาแล้วล่ะนะคุณเอาอะไรออกมาเนี่ยนะไม่ต้องไฮไลท์ก็ได้คนก็ดูหมดมันก็มีมันแล้วแต่นะแล้วแต่นะมันต้องลองดูนะครับนี่แค่ยกตัวอย่างนะฮะอ่ะแล้วมันไปเกี่ยวอะไรที่บอกว่าเข้าใจแพลตฟอร์มแล้วมันจะได้ passive income อ่ะ นี่สิ่งที่ผมบอกก็คือเช่นนะสมมติว่า YouTube นะฮะผมเข้าใจแพลตฟอร์มที่ว่าเอ่อถ้าเป็นแบบความรู้เนี่ยนะมันจะเน้นไปผมจะเน้นไปที่ keyword นะครับหรือว่าคำค้นหานะครับเพราะว่าปกติสายความรู้เนี่ยนะครับคนจะค้นหาเนี่ยมักจะไปค้นหาใน YouTube ตรงๆก็มีค้นหาทาง Google ก็มีนะครับซึ่งค้นหาทาง Google เนี่ยก็จะมีคลิป YouTube ออกมาด้วย ถูกไหมฮะอาจจะมีคลิป YouTube ออกมาด้วยนะครับที่ที่มันเป็นตรงตรงกันนะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปหาละนะครับว่าใครค้นหาอะไรเยอะหน่อยนะครับอ่าแล้วก็เอาคำนั้นนะครับมามาตั้งค่าในคลิปนั้นๆเนี่ยเหมือนคลิปเนี่ยผมก็ต้องมานั่งใส่ keyword นะมาใส่ keyword ได้กี่ตัวหลายร้อยตัวเหมือนกันนะครับหลายร้อยตัวอักษรนะหลายร้อยตัวอักษรนะครับก็ใส่เข้าไปนะก็เพื่อให้ระบบ YouTube ได้รู้ว่าคลิปของผมมันเกี่ยวกับอะไรไงทีนี้เนี่ยเวลาค้นหานะฮะค้นหาเช่นสมมติว่าในคลิปเนี่ยสมมุติว่าอันเนี้ยมันเป็นหนังสือของคนอื่นแล้วผมทำ affiliate อยู่ นะครับ คลิปเนี่ยคุณดูอยู่ผมก็ใส่ลิงก์ไว้ นะครับคุณก็สามารถกดลิงก์เข้าไปซื้อได้แล้วผมก็ได้เปอร์เซ็นต์ไงสมมติว่ามันเป็นหนังสือคนอื่นนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่รู้ไม่รู้ว่า YouTube เขามีระบบอะไรยังไงเนี่ยผมก็ไม่ใส่ keyword หรือใส่น้อยมากก็หมายความว่าคนก็ค้นหาแล้วก็ไม่เจอคลิปมันก็คนก็ดูน้อยนะไม่กี่สิบหรือไม่กี่ร้อยคนอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับบอกนิดนึงปกติใครที่ทำ YouTube เนี่ยแล้วแล้วใส่ keyword แล้วแต่คนคนดูน้อยนะผมจะบอกไว้เลยว่ามันต้องใช้เวลาฮะสำหรับกลุ่มที่ใช้ keyword นะมันจะใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า keyword ที่เป็นกระแสจริงๆเนี่ยมันนานๆมาทีนะครับมันไม่ได้มาบ่อยๆดังนั้นถ้าเกิดคุณใส่ keyword ที่ไม่เป็นกระแสเนี่ยนะครับมันก็ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับเดือนนึงอาจจะ น้อยๆก็อาจจะแค่ไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยนะมันค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะสองสามเดือนอาจจะค่อยขึ้นไปเป็นพันเงี้ย <laughs> มันค่อยๆไปนะน้ำน้ำซึมบ่อทรายไว้เงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจปุ๊บคลิปหรือว่าคอนเทนต์ของคุณน่ะบางทีคนค้นหาก็เจอ หรือบางทีเนี่ยมันเป็นกระแสช่วงนั้นพอดีนะครับเขาก็จะเลือกคลิปของคุณเนี่ยนะครับที่มันมีคุณภาพของแต่ละแพลตฟอร์มนั้นๆเนี่ยเขาก็จะดันไปให้คนอื่นดูอีกนะครับบางทีทำมาเป็นเดือนทำมาเป็นปีแล้วคนก็ได้ดูอีกเหมือนคลิปของผมเนี่ยนะครับถ้าคุณดูใน YouTube คุณจะเห็นว่าเอ๊ะคลิปบางคลิปคุณดูแล้วทำไมมาออกมาอีกบางทีดูไปแล้วตั้งสองปีสามปีที่แล้วยังทำไมยังออกมาอีกนะครับก็เหมือนที่ผมบอกครับนี่ก็คือ passive income ไง <laughs> passive income ก็คือผมทำไปตั้งนานแล้วอ่ะนะแต่ว่ามันยังออกไปแล้วผมก็ มีแทรกนะแทรกขายของอะไรไม่รู้ของผมในนั้นอยู่อยู่แทบจะทุกคลิปอ่ะผมก็จะได้รายได้จากคลิปนั้นด้วยนะครับ อ่ะโอเค นะครับแต่ อันนี้ผมจะบอกเลยนะฮะว่า ถามว่า passive income เนี่ย นะครับมันกินน่ะเสือนอนกินมันกินได้ไปตลอดชีวิตเลยเหรอนะครับกินได้ตลอดชีวิตเลยเหรอผมก็อยากจะบอกว่าก็มีโอกาสนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงนะมีโอกาสนะครับที่ถ้าคลิปนั้นเป็นคลิปที่ดีจริงๆนะครับคนดูเยอะมันก็จะอยู่ มันก็จะแนะนำอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ทางระบบด้วยว่าแบบเออเพราะมันจะมีอะไรมันจะมีคู่แข่งด้วยไงมันจะมีคนอื่นที่ทำคอนเทนต์มีคนอื่นที่ทำ ทำเอ่อคลิปเนี่ยออกมาทำเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะคุณก็จะถูกเบียดจากคลิปอื่นๆที่มีคุณภาพเหมือนกันไง อ่าเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ได้ค่อนข้างนานนะหลายๆปีเลยบางทีแบบเป็นสิบปีก็มีนะคลิปอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ผมดูแล้วยากฮะที่จะนานขนาดนั้นนะผมให้ passive income นะสมมติว่าคุณคุณทำตัวเข้าใจระบบเนี่ยผ่านแล้วนะคุณเข้าใจระบบคุณทำได้ถูกต้องแล้วแหละแล้วก็คลิปของคุณก็ดีแต่ passive income ของคุณเนี่ยเดี๋ยวนี้มันอาจจะได้อย่างมากก็ หนึ่งถึงสอง ปีฮะ แต่ที่จริงเฉลี่ยแล้วอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะเฉลี่ยแล้วอาจจะหกเดือนก็ได้นะ อาจจะแค่หกเดือนก็ได้ นะฮะมันก็ดูแล้วก็คือไม่นานนะแต่ก็ยังดีกว่าคุณไม่ทำไงถ้าคุณไม่ทำเลยคุณไม่เข้าใจไม่พยายามเข้าใจระบบเลยก็คือไม่ต้องรอหรอกนะฮะคือมันมันไม่สร้างรายได้ให้คุณตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่าทีนี้เนี่ย จุดสำคัญมันก็เลยกลายเป็นอยู่ว่าให้เข้าใจระบบใช่ไหมเอ่อคุณไป ลองอ่านหนังสือของผมยังล่ะนะผมพูดเรื่องระบบทั้งหมดเลยนะอันนี้เกี่ยวกับขายของออนไลน์ฮะระบบของทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะว่าจะทำไงให้ขายดีนะครับสำหรับขายของออนไลน์และอันนี้เกี่ยวกับคล้ายๆแบบคนทำคอนเทนต์นะดังได้ง่ายๆนะครับคุณจะทำยังไงให้คลิปหรือว่าคอนเทนต์ของคุณเนี่ยคนดูเยอะและผู้ติดตามจะเพิ่มอย่างเร็วนะครับมันก็จะช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำ Affiliate ไปด้วยเนี่ยสอง สองเล่มเนี่ยคุณจะได้ไอเดียเลยนะครับถ้าสนใจหนังสือสองเล่มนี้นะครับก็แอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้านะครับไปสอบถามได้ยังมีราคาพิเศษอยู่เล่มนี้ขายไปแล้วเกือบ ห้าหมื่น เล่มตอนนี้เล่มนี้นะฮะก็มี วางขายแต่เป็นปกใหม่นะที่สำนักพิมพ์เขาออกแบบนะครับจะเป็นปกสีส้มๆเหลืองๆนะครับลองไปดูตามร้านหนังสือ ซี เอส ได้ไปดูร้านหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ยังยังไม่ได้ออกจำหน่ายที่ร้านหนังสือนะครับอ่ายังไงก็แอดไลน์แอดวรัทภพได้นะครับ หนังสือมีราคาพิเศษอยู่นะมันหลักร้อยอ่ะนะฮะแต่ได้ความรู้หลักหมื่นหลักแสนบางคนเอาไปทำเงินเป็นหลักล้านนะครับอ้าวโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจทำ Affiliate แล้วก็อยากให้มันเป็นรายได้แบบเสือนอนกินหรือ Passive Income ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเพียงนี้ก่อนครับก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ทุกๆคนร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ